บ้านหลังน้อยน้องวันใหม่ใช้ชีวิตแบบนี้หลังบอยประกรณอุ้มมาเลี้ยงหลังจากที่มีกระแสดราม่าวิจารณ์กันในโลกโซเชียลว่าครอบครัวฉัดบริรักษ์บอกความจริงเรื่องน้องวันใหม่เป็นเด็กที่บ้านตนอุปการะมาเร็วเกินไปเพราะน้องวันใหม่ยังดูเด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือช็อกกับคําตอบซึ่งงานนี้ไม่ได้เจอหนุ่มบอยประกรณพี่ใหญ่ของบ้านฉัดบริรักษ์ และเป็นคนที่คิดจะรับวันใหม่มาเป็นน้องสาวคนเล็กของครอบครัวที่ร้านโปรโมชั่นโซน B และ C ชั้น1ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาซาราดพร้าวจึงไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องดราม,ม่าดังกล่าวซึ่งหนุ่มบอยเผยว่าเห <c oughs> ็นให้นาฬิกาเป็นของขวัญวันเกิดน้องก็ตรกดีอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปที่ผมลงคือ ในความเป็นจริงที่บ้านผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วแต่ด้วยความที่วันใหม่เป็นเด็กก็อยากจะมีเป่าเค้กก็เตรียมเค้กไว้และมันเผาก็เลยเอาไปเซอร์ไพรส์และแก้งยังไม่ได้พาไปทำบุญพอกลับมาน้องก็ไปโรงเรียนครับของควันวันเกิดให้อะไรให้นาฬิกาพอเขาอยากได้นาฬิกาสีชมพูก็เลยซื้อให้เขาอันนึง เพราะเดี๋ยวนี้พอเขาเริ่มโตก็ไม่ได้ซื้อของให้บ่อยๆเพราะอยากให้เขาเรียนรู้ว่าไม่ใช่จะได้ทุกอย่างที่อยากได้น,น,นานๆให้ทีตามโอกาสน้องโตขึ้นแล้วรู้สึกยังไงก็ดีครับสนุกดีพอเขาโตขึ้นก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้นทำนูน่นนั่นนี่เองได้มีเหตุมีผลเรียกใช้งานได้เขาเริ่มรู้เรื่องสบายในการดูแลมากขึ้นล่าสุดบอกความจริงน้องแล้วว่าไม่ใช่น้องแท้ ไม่มีความจริงผมบอกตั้งแต่น้องมาอยู่ที่บ้านเราเราก็บอกตั้งแต่แรกมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องปิดบงังถึงปิดไปวันหนึ่งน้องต้องรู้พอไปดูข่าวเก่าๆเราก็คิดไว้ก่อนที่จะรับมาอยู่แล้วว่าจะไม่ปิดบังเรื่องนี้เราก็บอกว่าวันใหม่โตมาจากสองบ้านนะจากบ้านผมด้วยและบ้านสงเคะห์อของเขาด้วย นานๆทีก็พาเขากลับไปทําบุญบ้างไปเยี่ยมเพื่อนบ้างก็บอกว่าวันใหม่โตมาจากบ้านนี้หลังจากที่มีกระแสดราม่าวิจารณ์กันในโซเชียลว่าครอบครัวฉัดบริรักษ์บอกความจริงเรื่องน้องวันใหม่เป็นเด็กที่บ้านตนอุปการะเร็วเกินไปเพราะน้องวันใหม่ยังดูเด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือช็อกกับคำตอบคนมองว่าบอกเร็วไปไหม ผมคิดว่าเราควรเลือกที่จะบอกแบบให้เขาค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆดีกว่ามาบอกเขาทีเดียวปรึกษาใครไหมก่อนบอกผมคุยกับแม่ครับแล้วก็ปรึกษาพี่ที่อยู่บ้านสงเคราะห์ด้วยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีดีกว่าให้เขามารู้เองหรือว่ารู้ทีเดียวค่อยๆบอกเขาว่าโตมาอย่างไรเริ่มที่ไหนและเขาอยู่ที่ไหนบ้างทุกวันนี้ก็บอกว่าเขาโตมาจากสองบ้านนะ ีดแบกน้องเป็นยังไงเข้าใจก็ยังบอกว่าอ๋อวันใหม่ตอนแรกอยู่บ้านนูนใช่ไหมแล้วเฮียบอกกับคุณแม่ก็อุ้มมาอยู่บ้านนี้ใช่ไหมวันใหม่ก็กลับไปเที่ยวบ้านนูนด้วยเนอะเขาก็เข้าใจตามภาษาเด็กๆแต่ถ้าเขาโตขึ้นเราก็จะอธิบายให้เขาฟังเรื่อยๆคือมันเป็นความตั้งใจแรกก่อนที่จะรับน้องมาว่าเราจะดูแลเขา เหมือนเขาออกมาจากท้องแม่ผมเขาคือสายเลือดของผมเขาคือคนในครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรเลยครับกังวลกระแสโซเชียลในอนาคตไหมไม่เลยเพราะเรารู้ตัวเราดีว่าเราทำอะไรและเรามั่นใจในสิ่งที่เราบอกสอนน้องหรือว่าวิธีของเราเป็นวิธีที่โอเคกับน้องเพราะเราเรียงเข้ามาเรารู้ว่าเขาเป็นแบบไหนเราสร้างภูมิให้น้องเขา ให้เขาเข้าใจเรื่อยๆค่อยๆบอกข้อมูลเขาถ้าเขาโตขึ้นมาอาจจะมีคำถามมากขึ้นก็ค่อยๆบอกเขาไปเรื่อยๆ